สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาทำนายดวงความรักของชาวราศีมังกรนะคะ ในเดือนสิงหาคม 2567 เป็นดวงโดยรวมนะคะ อาจจะไม่ตรงกับทุกท่านเนาะ โอเค ไพ่ได้เปิดไว้แล้วมาดูกันเลยนะคะ ราศีมังกรเดือนนี้เจ็บปวดปวดร้าวมากเลยนะคะ บางท่าน ไปชอบคนมีเจ้าของนะคะ ก่อนหน้านี้คนมีเจ้าของเข้ามา เราไปเจอคนมีเจ้าของเข้ามา เขาเป็นคนที่ทำให้เรา มีความสุข เขาเป็นสายเปย์นะคะ เขาใจดี เขาเป็นผู้ใหญ่ อาจจะเป็น ผู้ใหญ่ในที่ทำงาน หรือ อาจจะเจอกันที่อื่น เขาเป็นคนเก่ง แล้วยังช่วยเหลือเราด้วยนะคะ เป็นสายเปย์ แต่ว่าเดือนนี้จะมีปัญหา สำหรับท่านที่ คบกับคนที่มีเจ้าของ หรือคนที่มีเจ้าของมา ข้องแวะกับเรานะคะ เดือนนี้ต้องตัดสินใจแล้วนะคะ ต้องมีการตัดสินใจเด็ดเดี่ยวแล้ว ก่อนหน้านี้มันเจ็บปวดรวดแล้วทำใจไม่ได้อะค่ะ พยายามทำใจแล้วแต่ทำใจไม่ได้ เดือนนี้น่าจะมีการตัดสินใจเด็ดขาดแล้วนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมา พยายามตัดสินใจตัดใจแล้ว แต่ก็ยังไม่พ้นนะคะ ไพ่มันขึ้นให้เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะคะ ถ้าท่านที่ตัดสินใจ เดินจากออกมาก็จะมีคนที่เขาเข้ามาจีบเราเหมือนกันนะคะ จะมีคนใหม่เข้ามาจีบเรา แต่คนใหม่อาจจะสู้ คนที่เขามีเจ้าของที่เราคุยก่อนหน้านี้ไม่ได้ เพราะคนเก่าอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเงิน อาจจะไม่รวยมากแต่เป็นสายเปย์นะคะ แต่คนใหม่ที่เข้ามาอาจจะสู้คนเก่าไม่ได้นะคะ เหมือนมีคนใหม่เข้ามาจีบเรานะคะ ดูไพ่แล้วเดือนนี้เราน่าจะมีการตัดสินใจในบางท่านนะคะ มีการตัดสินใจแบบด้วยความเจ็บปวดอะเดินออกมาด้วยความปวดร้าว ไพ่คือช้ำใจมาก ปวดร้าวมากเลยนะคะ เป็นความรักที่เหมือนเรารักเขามากเลยอะ เขาอาจจะดีมากนะคะ แต่ถ้าตัดสินใจเดินออกมาได้ จะมีคนใหม่เข้ามาค่ะ มาดูไพ่เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่อยากจะเพิ่มเติมอะไร แต่ก็มีนะคะ บางท่านที่ยังตัดสินใจยังเดินออกมาไม่ได้ ไพ่ดูแล้ว นอกจากรักเขาแล้วนะคะ เราอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงิน พูดตรงๆก็คือว่าเขาช่วยเหลือเราด้านการเงิน และอาจจะคบต่อคุยต่อนะคะ ดูไพ่แล้วหลายท่านมีการสานสัมพันธ์ต่อกับคู่ที่ทำให้เราเจ็บปวดปวดร้าวนะคะ ยังมีสานสัมพันธ์ เพราะว่าบางคู่ อาจจะยอมจบเดินออกจากมา แต่บางคู่ก็คือยอม ไปต่อ เพราะเขาช่วยเหลือเราด้านการเงินค่ะ นอกจากตัวเขาดีแล้วเขา support เราด้านการเงิน เดือนนี้เราอาจจำเป็นต้องใช้เงิน เพราะว่าไพ่การเงินขึ้นมาเยอะมากนะคะ เขาอาจจะเป็นคนเดียวที่ช่วยเหลือด้านการเงินเราได้นะคะ มาดูท่านที่คุยกันแล้วสถานะไม่ชัดเจนคู่อื่นๆบ้างนะคะ สถานะไม่ชัดเจน มันเหมือนจะแฮปปี้นะคะ มันเหมือนจะแฮปปี้ ในบางคู่อะคิดว่า อาจจะมีข่าวดี แต่บางคู่ที่สถานะ ไม่คืบ เขาไม่ชัดเจน เราพยายามจะไปขอคำตอบแล้ว แต่ดูเขาเหมือน ไม่ชัดเจนไม่ชัวร์ เราอาจจะไปเปิดใจ ให้คนใหม่เข้ามานะคะ ในบางท่านที่ เราพยายามจะ คุยพยายามจะ ขอคำตอบจากเขา ขอความชัดเจนจากเขา ซึ่งเขาก็นิ่งใส่เราเนี่ย เดือนนี้เราอาจจะ ไปโฟกัสกับคนใหม่ อาจจะมีคนใหม่เข้ามานะคะ ไพ่ใบนี้มันบ่งบอกไปได้หลายอย่างนะ เหตุผล เขาอาจจะ คุยกับเราแบบ เพื่อความเพลิดเพลินหรือต่างๆเกี่ยวกับอารมณ์ ซึ่งไม่มีความรักปนเข้ามา ถ้าเรารู้สึกได้ว่าเขาไม่ได้รักเราอ่ะ เขาอาจจะคุยเพราะเหงา หรือ ใดๆก็ตาม เดือนนี้เราจะเปิดใจ ไปคุยกับคนใหม่เลย เรามีคนใหม่เข้ามาเลยนะคะ มีการให้โอกาส คนใหม่เข้ามาในคนที่ เห็นไหมคะไพ่ ที่ความสัมพันธ์ไม่คืบ ไม่ไปไหนนิ่งเงียบ หรือทำให้เสียใจอกหักในเดือนนี้มีการเปิดใจให้คนใหม่เข้ามาเลย เขาอาจจะไม่แยแสเราไม่สนใจเรา ทำเราเป็นของตาย คุยเฉพาะตอนเหงา ไม่เห็นค่าเราไม่ให้ค่าเรานะคะ เดือนนี้จะมีการเปิดใจให้โอกาสกับคนใหม่นะคะ จะเจอรักใหม่เข้ามาเลย ซึ่งถ้าเจอรักใหม่เข้ามาดูไพ่แล้ว ถือว่าเป็นไพ่ดีอะค่ะ บางท่านอยากจะโสดโสดโสดสวยๆ ยังไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าจะมีคนเข้ามาขอโอกาสเรานะคะ ขอโอกาส อันนี้อาจจะรวมไปถึงเดือนนี้มีการจบความสัมพันธ์ เพราะมีมือที่สาม หรือเขาไปคุยกับคนอื่น ใดๆก็คือจะมี การให้โอกาสคนใหม่เปิดใจแล้วคนใหม่จะเข้ามานะคะ โอเค มาดูท่านที่คบกันนานแล้ว คุยกันนานแล้ว แฟน ที่คบกันมาหลายปีแล้ว เป็นปีแล้วนะคะ มาดูกัน ท่านที่คบกันนานแล้วก่อนหน้านี้ อาจจะ ต่างคนต่างอยู่นะคะ หรือว่าเป็นแฟนกันนานแล้วต่างคนต่างใช้ชีวิต อาจจะไม่ได้ผูกมัดอะไรกันมาก เดือนนี้ อาจจะได้เป็นคู่กันแล้วนะ อาจจะได้มาเป็นครอบครัวเดียวกัน หรือมีข่าวที่ทำให้เรารู้สึกว่า สถานะของเรามีการพัฒนาชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ บางท่านคบกันอาจจะเป็น ไม่ได้มีอะไรที่ทำให้รู้สึกว่า เราเป็นกันและกันขนาดนั้น แต่เดือนนี้ ความรักที่มีนะคะ มันจะมีการพัฒนาทำให้บางคู่อาจจะได้เป็นครอบครัวเดียวกัน มาอยู่ด้วยกัน บางคู่อาจจะจากที่ทำอะไรไม่ค่อยบอกกล่าวกัน เดือนนี้อาจจะมีการห่วงใยมากขึ้น ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ก็คือมีการพัฒนาความสัมพันธ์ ความรักมีการเติมเต็มกันมากขึ้น ค่ะ เหมือนว่าความรักมีการพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งอะค่ะ หลายๆคู่คบกันหลายปีแล้ว แต่ก็ยังรู้สึกว่า ความรักมันยังไม่แน่นแฟ้นขนาดนั้น นะคะ ในบางคู่เนาะ แต่ว่าถ้าไพ่ขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าความรักก็จะขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ หลายๆคู่ที่มีปัญหาการงอนกันในเดือนนี้จะมีการเข้ามาคุยกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง ใครที่เงียบใส่กันนะคะ หรือน้อยใจกันงอนกันอยู่นะคะ จะมีการได้มากลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง ปรับความเข้าใจกันนะคะ ซึ่ง มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง อาจจะ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความอดทน ถ้าไพ่ขึ้นแบบนี้แสดงว่าก่อนหน้านี้ มีปัญหากันใหญ่อยู่นะคะ หมายถึงว่ามีปัญหาที่ค่อนข้างจะเรียกว่า เหนื่อยและปัญหายาก อาจจะคุยกันไม่ลงตัว เอะอะก็งอนนะคะ เอะอะก็น้อยใจใส่กัน เหมือนเย็นชาต่อกัน เดือนนี้เป็นเดือนที่เรียกว่าฟ้าหลังฝนได้นะคะ ความสัมพันธ์แบบนี้ จะได้มาเริ่มกันใหม่นะคะ ไม่ใช่เลิกกันแล้วนะคะ แต่ว่า อาจจะปรับความเข้าใจกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค มาดูท่านที่โสดเลยดีกว่า โสด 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 โสดเลย ท่านที่โสดนะคะ แอบรู้สึกว่าเดือน สิงหานี้ชาวมังกร มีปัญหาเรื่องการเงินหรือเปล่าเอ่ยนะคะ เปิดไพ่เรื่องความรักก็ยังมีการเงินเข้ามา ไม่ขาดสายเลยนะคะ มาดูเรื่องความรักชาวโสดมาก โสดโสดนะคะ มีใครเข้ามาไหมหรือยังไง ขอเพิ่มเติมนะคะ เพิ่มเติม3ใบ ไพ่นี่บ่งบอกถึงว่า ไพ่ใบนี้ บ่งบอกถึงการเริ่มต้นนะคะ หรือเปิดใจแล้วนะคะ แสดงว่าก่อนหน้านี้อาจท่านที่โสดมีการปิด ไม่เปิดใจนะคะ เดือนนี้จะมีการรู้สึก อยากเปิดใจแล้วตัดสินใจในการเปิดใจแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะคบไปเรื่อยเปื่อยนะคะ มีการ คัดกรองกันมากขึ้นนะคะ มีคนที่เจ้าชู้มาแอ๊วเราด้วยนะคะ เดือนนี้ ท่านที่โสดคือมีเสน่ห์นะคะ ดูมีออร่า นะคะ ใครมองใครก็รู้สึกว่า ว้าย คนนี้น่ามองจัง คนนี้ดูดึงดูดจังเลยนะคะ เป็นเป้าสายตาของคนเจ้าชู้ คนเจ้าชู้จะชอบลักษณะประมาณนี้ค่ะ คนที่ดูแล้วสวยดูออร่าดูดี คนเจ้าชู้จะชอบแบบนี้มากนะคะ เปิดใจแล้ว มีเข้ามาแน่นอนนะคะ มันเป็นไพ่ขึ้นอีกแล้วเนี่ย ไพ่ใบเนี้ย มันเป็นไพ่ The World นะคะ มันลักษณะเป็น ฟ้าหลังฝน เพราะว่าที่ผ่านมา ที่ปิดแล้วไม่ยอมเปิดใจสักทีเพิ่งมาเปิดใจ แสดงว่าเจ็บปวดมานาน เจ็บปวดมาเยอะ เป็นคนที่ ชาวมังกรเป็นคนที่ เวลาเจ็บจะเจ็บมากนะคะ เวลาเจ็บจะเจ็บมาก เลิกยากเจ็บมาก เพราะฉะนั้น การเปิดใจมันเป็นสิ่งที่ยากต้องใช้เวลานะคะ แต่ว่าเดือนนี้ท่านที่โสด ขอแค่เปิดใจนะคะ มีคนเข้ามาให้เราอยู่แล้วนะคะ มีความรู้สึกว่าแอบจะแฮปปี้ด้วยซ้ำนะคะ เข้ามาอาจจะ ไม่เชิงเป็นสถานะเป็นแฟนเลยปุ๊บปั๊บแต่งงานไม่ขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าจะมีคนที่เข้ามาแล้วทำให้เรารู้สึกแฮปปี้มีพลังบวกทำให้เราร่าเริงสดใสกลับมากระดีกระด้าได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไพ่โดยรวมก็คือเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์นะคะ มาดูท่านที่มีครอบครัวแล้วดีกว่าค่ะ ลึกๆบางคนต่อให้ความรักจบไปนานนานแต่ก็ยังรักคนเก่าคนเดิมอยู่นะคะ อาจจะไม่กลับไปแล้วแต่ เจ็บปวด มากอาจจะ ต้องใช้เวลาในการรักษาใจนานนะคะ มาดูท่านที่เป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว ครอบครัวแล้วนะคะ ท่านที่เป็นครอบครัวแล้วนะคะ ไพ่ดีอะค่ะ ไม่รู้จะเปิดเพิ่มทำไม ไพ่ดีนะคะ มาเปิดเพิ่ม3ใบก็ได้ค่ะ โอเค ไพ่เดือนนี้ท่านที่มีครอบครัว แฮปปี้นะคะ มีการคุยกันมากขึ้นกว่าเดิม ไพ่โดยรวมคือแฮปปี้อ่ะ ไพ่ดีมากเลยนะคะ ไพ่ครอบครัวนี้คือดีมาก แต่ ก่อนหน้านี้ ไพ่ ก่อนหน้านี้ก็อาจจะไม่เท่าเดือนนี้นะคะ ดูไพ่แล้ว เพิ่งจะได้คุยกันเคลียร์กัน เข้าใจมากขึ้นในเดือนนี้ เพราะถ้าดูไพ่แล้วก่อนหน้านี้ก็ มีปัญหาที่ต้องช่วยกันแก้ไขนะคะ ด้วยรวมคือดีอะไพ่มัน เดือนนี้คือไพ่ดีนะคะ โอเค ขอจบการทำนายเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ